ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้ได้ตีหานั่นน่ะได้แล้วตีหานั่นน่ะว่าไม่ได้
แจ้งแล้วนั่นน่ะ
ตีเอา
ปิตา
ปิตา
ปิตานัง
ปิตานัง
กุลังวันทามิ
นี่
ปิตา ปิตานัง กุลังวันทามิ
เฮ็ดอยู่พุ่นละ
ปิตา ปิตานัง กุลังวันทามิ พอเด้อแม่บัดนี้ มาตา
มาตา
นัง กุลังวันทามิ มาตา มาตานัง กุลังวันทามิ มาตา มาตานัง กุลังวันทามิ
เอาดอกไม้มาเออ
เอามา จับแขนเอา
นั่นเด้ยกขันนั่นเด้
ตั้งเลยตั้ง
ตั้งใจไปเนี่ยมันตัวดอกไม้ เอาน้ำหอมเอาดอกไม้ใส่แบบ
นี่ดีใส่เร็ว อ๋อดอกไม้ก็ตั้งอยู่เฮียนละดอกนั่นน่ะ
ดอก ดอกละดอก
ดอกเดียวไปไปเทียบไปละเทียบไปละ
กระเบื้อง
โอ้ย
ดอกนั่นน่ะ เออดอกนั่นเทียบไปหัน
เมียเราเมียเรา
เฮ้ยที่ว่าเป็นคนต่างประเทศมันแม่เล่าวันอุ้ย ไง ว่ารักอะไร
สงกรานต์เนี่ยปีหน้าได้สงกรานต์เด้อ
<laughs> ว่าย
ยินบอกมา
ทีเดียวตี
อยู่นี่ละอยู่กันนี่ละ
เอาไว้ไปคนคนนี้เนี่ย มันนี่ไปนั่งปะเนี่ย
เอาบอกไว้ละ
ไปนั่ง
ไปนั่งบ่ค่อยบ่เงียนดอกอะไรเสียงสิสิใส่อยู่นี่ล่ะ
ให้ก็ว่าบอกตัวกันมาบอกใจน้อยนี่คน
ตุ้มลูกตุ้มหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแต่คือมือมันพอแย่มันล่ะเลี้ยง
ที่เก่านะที่
มาไม่ไหมเขามาตำกันไป เออจังหาไม่ละเอียด
เสร็จแล้วก็ไปนั่ง
เออไปนั่ง อีก
ไถนาเอาละ
มีฮอด ร้านแล้วก็เหรียญแล้วนะมีหลวนไปห้องนี้มีหลวนไปนะ มีหลวนไปมี
หลน
มีหลวนไป
เท้าน้ำลูกในเกียรติแหละ
หลานเหรียญ
ว้ายลูกว่า หมดได้บัดหมดหลังว่า
แก่ได้แก่ได้
จับคู่ตาแก้ไปยก
จับคู่ตา
ห้องกันนะ
เด้อนี่มีเอง
จากที่
เราเนี่ยเราสะดุดสลามจะเป็นบาปด้วยกันความบาปความบอกกันสู้สู้สากันเด้อ
โอ้
มันเหนียวมูอยู่แล้ว
กับพ่อตะมือกับพ่อตะมือกับพ่อ
มันหนักนะความปาก
ใส่เอาเก้าอี้มาอีกขนาดทำไมไปนั่งหัน
เอาอย่านั่งไม่ก่อนมันท่านได้นั่งนั่งไหม
มาแบบพญายพจน์
มา
เอาตั้ง
เข้ามาเข้ามาทุกใหญ่มันแล้วสายหนังให้มันแล้วโลด
หักว่าตั้ง
ได้เปรียบเลย
หักว่าหักลงเลยเนี่ย
เข้ามาเข้ามา
หน่อยเลยไปมาน้องเมย์กับวันเนี่ย นางเยอะก็พอยังขัง
ไว้ไปอีก
โอ้เขาก็พอยังขัง
เก้าอี้มาให้พญายพจน์นั่งมันกัน
เออ สงไปฮอดพอยังก็ผมเจ็ดสิบกว่ามาส่งไปทิ้งกับวัดเนาะ
นี่มันตายยังไม่อีกน้องนั่ง
ขันมาอีกขันมาอีก ขันตอนน้ำหอม
จับไร ป้าไก่มาเป็นลงน้ำมาเสียลงน้ำ
ขอนะยายเลี้ยงวัวออกไปลอยๆตัวคน
มาเป็นไม่ทันได้นั่งก็หันเขา
เข้าปวดแข้งปวดขาได้เข้าไข่ได้ แข็งแรงอ่ะ
ลิ้นมากับมาแจกแจกมาเลี้ยง
นั่งหันละเจ้าน่ะ
เดี๋ยวขันโซ่จะพาไปเที่ยวชลบุรี เออไปเที่ยวพยายามหลานไปวะ
คนยืนเด้อให้ลูกหลานอย่าเสียใจพึ่งเด้อ จะเท่าคืนนี้เด้อ
แข็งแรงเด้อ โรคภัยไข้เจ็บ
ก็ต่ออยู่กับต่อทั้งทีละทั้งทีละ ต่อน้ำหน่อยทั้งทีละ
พญายพจน์ว่าจะไปส่งเฮียนดอกมาส่งนี่ละ
ขาดทุกคนเนาะ
นั่งละนั่งละต่อไปคือเขา
อ๋อพ่อตอบได้ไหมไม่ยี่ล่ะ เออส่งพญายพจน์ก็นอก
เดี๋ยวบอกไม่เห็นเห็นสองแล้วเดี๋ยว
มันอยู่แค่แล้ว
ดู
ดันไปใส่มาดันอ่ะ
นั่งหมดแล้ว เขาไปเพื่อนรุ่นหลานรุ่นหลานมา รุ่นรุ่นหลานมา ของประมาณนี้
เอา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 เราเรามาเราเคยไปกินอยู่แต่ว่าแกแกอาวุโส
เอาผู้โฉเอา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 
ผู้นึงแก่ตา
เอาว่าจังไหน เอาว่าจังไหน
เอาแล้วสบาย
เอาว่าว่า
อัดเทปนั่นน่ะ
เออ
อยู่ดีไปแห้งแข็งแรงแข็งแรง
เออ
คนยืนเด้อ ประหยัดลูกค้าใจมีเด้อ ตุ้มตุ้มตุ้มหลาย ตุ้มเด้อ
ตามลำดับ
เออ
เอาน้ำเทียนนี่ก็ได้ตัว
อันนี้นะขันน้ำพุอินน่ะเอาขันน้ำพุอิน
เทียนนี่ก็ได้ตัว เออน้องเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ให้เป็นให้คนนับถือหรือหาเว้าหยังให้คนน่ะ
คำนั้นดอกเขา
มันเปลี่ยนแบบไหมเนี่ย
เขาถือหาเว้าหยังให้ผู้ใหญ่บ้านจะไม่เสียถือ เปลี่ยนจากผู้ใหญ่บ้านก็จะมา
ยาสูบไม่ได้
เอา
น้ำใจเอาน้ำใจน้ำใจอีกน้ำใจอีก
เป็นผู้ใหญ่บ้านรอบไหมนี่เปลี่ยนเลยนะยาสูบเนี่ยของเรา
สวนพี่กับพี่แม่เราเรียนเก่าคนน่ะล่ะ
มันเปลี่ยน
อันนี้มันมีคนนั่งอยู่ด้วย
อ๋อพวกนี้นะมาส่งงานน้องอุ้มนะ
น้องปลาไปใส่ละน้องปลา
ใช่ไหมออกไปหาใช่ไหม
เต็มจอ
ของของกันทั้ง
จอดไปคือเก้าไป
วันไหนก่อนวันไหนขอให้เกิดกับผู้พันกันเด้อซ่า
โอ้ย
ผมมีธุระไปธุระเพราะว่ามันสมมัน
แถวหลายคนนี้
เอาละ
ออกจะมาทำนี้ออกกันนี่ว่าเอาไหมออกต่อกัน
ไปยังน้อง
มามือไหนไก่ผมได้ที่ละ
ลูกชาย สาวหลาน
เออมันดีเลยล่ะ
แย่เขาไม่อยู่ แถวยออกหลายทั้งนี้
อัดมันมัดไปเด้อ
มันออกหลายคนใหญ่นะ
เป็นผู้รับเหมาไปตลอดเด้อ
สร้างตลอด
สู้ไปหยัง
เล่ากันละ
เราเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยว
ไปที่เราจังให้กัน
เอาละ
สร้างเสียงไปนี่มันสร้างหลัง
เอาละ
ไปน้องปลาเข้ามา
ไปนะเอาไปนะ เอาละ
ไปอะไรแล้วว่าสุดที่
แล้วกับมี
<laughs>
หลานซ้ายไปได้แล้วได้ก็ทำ
เออเอานั่น
เสียงก็ได้
เนี่ยว่าเป็นของของแท้เราเป็นของกระเทียมอยู่นี่แหละก็มีแต่ความสุขความเจริญต้องไหลมาเทมา
อืม
อะไรก็ได้น้ำมูสุแนวละละหลานซ้ายก็ได้ละละวันนี้ว่าต้องเกรงใจไผ่ไอ้ดอกไม้เขาก็ต้องเกรงใจ ในสิ่งที่ที่ดี
ดอกไม้กับดอกไม้เทียม
ดอกไม้สิ่งที่ดีเนี่ย
ดอก
ดอกไม้เทียมมาเอาบัดนี้ปูตั้งปีได้บัดนี้
สูงตัว
เอาเข้าไปเลยละ
มันน่ะสงรอดแดง
เข้าไป
จะได้พร้อมกันเลยว่าทำไม
แล้วมันแล้วมันแล้ว
เอาเลยตี เอา
เกิดมาโดนเลยเถ่า
ไปนั่งเลย เอาเอาไปเอาน้องอ้วมเอาไปเทียมนะ เทียมนะ
เก็บได้ความไข่ยังนี้
ยันของพ่อของแม่นี่ล่ะรู้จักคุณพ่อคุณแม่
ไหลมาเทมาเด้อ
ลูกจะไปมันกินเบียร์แทนพ่อแล้วมันเก่งกว่าพ่อ